สถานที่ที่สอง เป็นเฮ็ดดีเนาะ
เหมือนหลุดมาในเทพนิยาย
ปาด มันก็เคยมาเนาะเอ้ยเนาะ ตอนนั้นมาอยู่เด้กับอันบอดแพ้วกับฮอตซี่
ฟ้าอีเด
มางานอยู่นี่ล่ะแต่ว่าบ่เคยเข้ามาในนี่พี่น้อง
ก็จะคนระบบอยู่เนาะไอ้ตา ทั้งเย็นทั้งไอ้ ว่ามันเย็นแบบน้ำมันเย็นแบบ
บ่เย็นจังได๋เพิ่นเปิดพัดลม นี่ อันนี้เป็นจำลองนะครับเป็นแก้วพญานาค แก้วมณีนาคราชหรือลูกแก้วพญานาคเด้อพี่น้องไปศึกษาอ่านเอาเด้อ นะครับ เพิ่นก็เฮ็ดจำลองไว้ให้เบิ่งนะครับ
เหล็กไหล นาคราช
อันนี้คือพระอุปคุต มหาเถระ พระอุปคุตนะพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดงามเฮ็ด วิจิตรอยู่ครับข้างใน สวยงามนะครับนี่เพิ่นเฮ็ดไว้พี่น้อง ก็จะมีรูปเหมือนของครูบาอาจารย์นะครับของหลวง ปู่มั่นภูริทัตโตนะครับและครูบาอาจารย์หลายๆองค์นะครับ ถือว่ามาเที่ยวแล้วมาเฮ็ดบุญนะพี่น้อง บรรยากาศดีมากนะครับนี่พาพี่น้องเข้าเมือง ผู้ใดที่นับถือนะครับหรือศรัทธาองค์พญานาคนะครับก็สามารถมา ได้นะครับ มาเฮ็ดบุญนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องย่างเบิ่งนะครับ นี่ โอ้ก็สิสอดออกมาทางนี้พอดีทางหน้าทางเขาพอดีนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ เรียบร้อยนะครับ จะมีเป็นวัตถุมงคลให้พี่น้องนะครับผู้ใดอยาก เช่าบูชานะครับอยากมาทำบุญก็เรียนเชิญเลยนะครับนี่ มีหลายอย่างพี่น้องครับ นี่ บรรยากาศดีมากครับ อันนี้ก็ริมโขงครับพี่น้อง นี่ก็เป็นเวทีที่ถ่ายให้พี่น้องเมืองนะครับ
ไม่เหมือนว่ามีไอ้ข้าวบุญเนาะ
นี่ บรรยากาศดีมาก